มาดูความสำเร็จของกล้วยหอมเขียวใหญ่นะครับ กล้วยหอมเขียวใหญ่ที่เราเคยทำคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับว่า หนึ่งกอเนี่ยเราสามารถที่จะทิ้งไว้หลายเครือได้นะครับ กอนี้เนี่ยเราเคยทิ้งไว้ทั้งหมด 3 เครือด้วยกันนะครับ อันนี้คือเครือที่1นะครับ อันนี้คือเครือที่2อันนี้ห่อไว้แล้ว อันนี้ใกล้จะตัดได้แล้วนะครับ ใกล้จะตัดได้แล้ว โอเคขาดเลยนะครับ นะครับ ใกล้จะตัดได้แล้วนะครับ เราแอบดูหน่อย นี่เครือที่2แล้วก็เครือนู้นคือเครือที่3นะครับ ในกอนี้นะครับมีทั้งหมด3เครือด้วยกันนะครับ เราเคยทำคลิปไปแล้วว่า เราสามารถทำได้เนาะทิ้งไว้3เครือนะครับ ใน1กอเนี่ยทิ้งไว้3เครือแต่เราต้องทำ นะครับ เราต้องบำรุงต้นมันเป็น3เท่านะครับ เท่าแรกสิ่งแรกก็คือ1เราจะต้องใส่ปุ๋ยให้เยอะๆนะครับ นี่เราก็ใส่ปุ๋ยเยอะๆแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้ห่างจากโคนต้นประมาณ 1.50 เมตรนะครับ เพราะว่ารากที่เขาหากินออกไปเนี่ยมันจะอยู่ในรัศมีที่ไกลพอสมควรนะครับ รากที่อยู่บนดิน แล้วก็เราคุมด้วยไอ้ตัวของฟางข้าวนะครับ รวมทั้งน้ำด้วยนะครับ ทั้งน้ำทั้งปุ๋ยเนี่ยเราต้องให้เป็น3เท่านะครับ เราต้องให้เป็น3เท่านะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะมาบำรุง เครือของเขานะครับ ให้มันใหญ่นะครับ หวีของเขามันใหญ่ผลของเขามันใหญ่นะครับ ฉะนั้น ประสบความสำเร็จแน่ๆนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบ1ต้น1เครือนะครับ1กอ1เครือนะครับ เพราะว่า1กอ1เครือแน่นอนนะครับ ต้นมันก็สามารถบำรุงกอมันก็สามารถบำรุง ผลของมันได้นะครับ เต็มที่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถึงแม้อันนี้เนี่ยมันจะไม่ได้แบบ 100% นะครับ มันก็ได้ประมาณ 80% นะครับ ถ้าผมคำนวณดูแล้วเนี่ย ลักษณะของ จำนวนทั้งหวีแล้วก็จำนวน ผลนะครับ ผลผลิตของมันหรือว่าผลของมันเนี่ยมันก็โตพอสมควรนะครับ มันก็โตใหญ่พอสมควรนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงเวลาอันนู้นเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยผมก็จะเริ่มตัดแล้วนะครับ โอเคครับผมอยากจะให้มาติดตามดูนะครับว่าไอ้ตัวของเวลาเราจะทิ้งกอกล้วยหอมคาเวนดิชไว้นะครับ1กอ นะครับทิ้งไว้3เครือได้นะครับ ถ้าเรา ขี้งกนะครับ ถ้าเราขี้งกหรือว่าเราอยากให้ผลผลิตมันได้เยอะๆจริงๆก็เสียดายต้นมันก็ทิ้งไว้ได้ครับ แต่ว่าเราต้องบำรุงปุ๋ยเป็น3เท่านะครับ ถ้า2ต้นก็เรา